ใส่หน้ากากมาหมดเหมือนหมดเอ็กเหมือนกันนะตรงนี้ แต่ต้องวิ่งหนีและสไลด์มาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโดนปาดคอไปก่อนเลยครับแล้วตัดภาพมาที่อาก้าก็โดนปิดไปอีกเหมือนกันโดยอิวครับอุ้ย
แล้วเกิดต่อชุบต่อด้วยพยายามจะ reset กันอยู่ดีครับ
โอ้โหแล้วเซมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับคูก็ปาดคอไปก่อนอีกหนึ่งคนครับอย่างไรดีพยายามจะสไลด์หนีแต่ว่าบอกเลยว่าทองสุกตรงนี้เนี่ยมันลืมไปหมดแล้วปาดคอหันไปหนึ่งทีเลยครับผมด้วย
โอ้ย
MJ 3 ใน 5 เหมือนเดิมเลยสกอร์ก็จะจบได้ทั้ง
ครับ
3-0 3-1 3-2 นั่นเองนะครับผมก็รอดูว่าจะมีเต็ม5 ราวไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีเต็ม5 ราวเหมือนกันวันนี้ไม่แน่ทุกคนอาจจะได้รับชมเป็นกำไรของตัวเองเลยคือเต็ม5 ราวรวดนั่นเองนะครับผมก็มารอดูกันว่าจะเป็นแบบนี้ไหมอ่ะมาขออนุญาตพูดถึง line up ของวันนี้หน่อยครับมีใครที่อาจจะมีโผล่หน้ามาให้เราเห็นบ้างนะครับผมก็จะมี
ครับผม
วินดี้ครับมีชาริสมีสเปิร์มมีสโตนและมีไฮไลท์นะอันนี้คือ line up ของทองสุกนะมียูครับมีล็อกซี่มีอเล็กซ์มี MJ มีตาต้าครับมีแม็กซ์มีลีมีอาลูก้ามีอาวินมีโกมีเด็กเซนหรือเด็กเซนนะครับผมแล้วก็เจสมิธเชนพายุแล้วก็โบเนาะหรือโบนะครับผมมีคอปมีครูซมีอิลมีกริมแล้วก็มีซิมเพิลด้วยนั่นเองนะครับ
อืม ครับ อ่า มีทางของทองสุกนะครับผมแต่ทางด้านของนะครับชีโคกันบ้างดีกว่านะครับผมมีเด็กน้อยนะครับผมไลติ้งครับเคเคครับชาร์คเสี่ยวเปานะครับผมไรเยสครับไทม์ครับชาบยอมครับขนมครับคิงแนทอาจอนนะครับผมเฮดเลิฟลี่ไมทีนะครับผมเคเจคอบนะครับผมเลิฟลี่โซไนท์สกายอาก้า M9 จัมเปอร์แล้วก็ฮอกกี้นั่นเองครับ line up ของทางด้านของชีตโค้ดนะครับ
ใช่แล้วครับก็มารอดูกันเลยนะครับผมว่าจะมีตาม line up นี้ไหมหรือจะมีตัวสำรองลงมาบ้างครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเกมการแข่งขันของเราในวันนี้ครับเสื้อขึ้นมาสีแดงเนี่ยคือทองสุกนะแล้วส่วนสีเทาเนี่ยเป็นชีทโค้ดนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นเสื้อนะแต่ถ้าเป็น
ครับ
scoreboard เนี่ยจะเป็นสีขาวที่เป็นทองสุกนะครับแล้วก็สีทองที่จะเป็นชีทโค้ดนั่นเองฮะ
โอ้โหดูกันต่อตัวนี้ครับมาทางด้านของครูซนะครับวิ่งวนไล่หลังกลับมาพยายามจะเล่นจังหวะนี้อยู่ครับออกซ้ายออกขวาฮะอุ้มศพไปกักก่อนเป็นศพของไนซ์ด้วยนะมายังเล่นกันระวังระวังครับไม่ได้มีจังหวะเปิดไฟแรงอะไรมากมายครับโกลดิฟตัดฮอกกี้มาได้แต่ว่า kill feed สีขาวของทางทองสุกนี่มันจะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับอย่าบอกไปครับ kill feed ของสีขาวของทองสุกแต่ว่าใส่เสื้อสีแดงนะวันนี้
โอ้ ย ใช่ครับผมแล้วเหมือนจะอุ้มศพมากักกันเรื่อยๆเลยครับนี่ครับกล้องจับมาที่คูสครับมีศพมาทิ้งให้อุ้มกลับอุ้มกลับกันค่อนข้างตลอดเวลาเลยครับผมตัดภาพมาที่ M9 ตรงนี้ถือปืนพยายามจะยิงตัดให้เพื่อนอยู่เหมือนกันใส่หน้ากากมาหมดเหมือนหมดเอ็กเหมือนกันนะตรงนี้แต่ต้องวิ่งหนีและสไลด์มาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโดนปาดคอไปก่อนเลยครับแล้วตัดภาพมาที่อาก้าก็โดนปิดไปอีกเหมือนกันโดยอิวครับอุ้ยกลายเป็นว่าทองสุกไฟนี้เนี่ยมาเรื่อยๆมาเนียนๆมา clean เลยครับสำหรับราวแรกครับตัดภาพมาที่อยู่ตรงนี้พยายามจะฟาดหัวเก็บมาที่พารายังไงดี เล็งรออยู่ครับแต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงข้างในเสาครับมันเลยตียากสักเล็กน้อยครับฟื้นขึ้นมาตีอีกหนึ่งทีตีไปทีที่2ยังไม่ใครยังไม่โดนใครเหวี่ยงก็มาเหมือนจะโดนเหมือนกันพยายามจะวันป๊อกพยายามจะวันป๊อกเข้ามาพยายามจะเก็บวันป๊อกมาอยู่แต่ว่าโดนแทงอยู่ครับทำให้เก็บมาไม่ได้ตรงนี้ฮะอยู่
อุ้ย จากนี้เรื่อยๆมาเรียงๆเลยครับทางด้านของ THONGSUK เลยครับเข้ามาวนกันต่อแต่อเล็กซ์ไปได้มาอีก1 kill แล้วกัดขนมไปได้ครับแล้ว THONGSUK จะคืน fight ต่อเลยมาวันนี้ THONGSUK เปิดมาได้ดีอีกแล้วครับจังหวะคืน fight จังหวะแรกนะแล้วฮอกกี้จะสไลด์อนิเมะแต่ว่าไม่ได้แต่ว่า kill ไปกับ THONGSUK นี่ขึ้นรัวๆเลยครับของเกรมไหลมาต่อเกิดขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนกันเลยครับแต่ว่า THONGSUK ไม่ยอมให้ตื่นไหลต่อมามีขนมที่นอนเล่นอยู่จังหวะนี้มีฉลามเข้ามารุมรัวด้านหน้าด้วยเหมือนกันเลยครับดึงจังหวะรอจิ้มรอทุบรอเตะแต่ว่าไกลๆปากฉลามมันบัวแต่ติดแล้วยังออกไปก่อนได้นะ
โอ้ย โอ้โหแต่ว่าบอกเลยว่าขนมตรงนี้เนี่ยจะเอาชีวิตรอดเนี่ยให้มันยากเสียเหลือเกินครับเพราะว่ามีปืนยิงตัดล้มลงไปแล้วมีไม้มาตามต่อมีปลาฉลามมาตามอีกหนึ่งทีด้วยครับแต่สุดท้ายสไลด์เข้ามาถึงศพเพื่อนได้แต่ว่าบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเขารอรุมกันเยอะอยู่แล้วครับพยายามจะงัดขึ้นมาพยายามจะงัดแทงพยายามจะเก่งอยู่แต่สุดท้ายไม่รอดจริงๆฮะจบไปเกมแรกเป็นของ
โอ้โห
THONGSUK ครับแบบคลีนๆเลยนั่นเองครับ1-0นะ
ครับผม โอ้ค่อนข้าง clean เลยครับไม่ได้มีจังหวะพลิก
โอ้
fight อะไรของทางอีกทีมหนึ่งมากของทางที่โค้ดมากนะคือ THONGSUK เองก็ไหลตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับมาเรื่อยๆได้เปรียบเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็ปิด fight นี้ไปได้นะครับผมท่านผู้ชมครับ THONGSUK ออกนำก่อน 1-0 แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับ THONGSUK ก็เปิดดีตลอดอยู่แล้วแต่ว่าดูว่าเขาจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะ THONGSUK นะ
เพราะว่าในราวแรกอันนี้ก็ต้องพูดนะอันนี้เป็น fact นะครับไม่ได้สบประมาทหรือว่าแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าราวแรกของวันแรกของเราเนี่ย THONGSUK เองก็ชนะไปก่อน 1-0 ก่อนที่จะโดนสวนกลับมาเหมือนกันฉะนั้นแล้วรอบนี้
ครับ
THONGSUK เองก็ประมาทไม่ได้นะครับผมอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่เฮ้ย CHEATCODE เนี่ยกลับมานะครับผมอ่ะฉะนั้นก็มารอดูกันนั่นเองว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคู่นี้แต่แน่นอน THONGSUK ขึ้นนำไปก่อนแล้ว1-0นะฮะ
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ THONGSUK ออกนำก่อน 1-0 นะซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าสำคัญอยู่แหละคือ THONGSUK เปิดมาได้ดีอยู่เรื่อยไปแต่ก็ยังประมาทอะไรไม่ได้นะครับผมในตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่าเกมเนี่ยเราแข่งกันแบบ Best of 5 นะครับย้ำอีกทีเราแข่งกันแบบ Best of 5 หรือว่า3ใน5นะครับผมฉะนั้นแล้วยังเหลืออีกหลายราวเลยนะครับให้ได้เล่นกันเมื่อวานเราเห็นแล้วนำก่อน2-0โดนทอนคืน3-2ก็มีเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับร่วมกันเชียร์กันต่อไปครับอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในทีมตัวเองไปกันต่อในราวหน้ารอดูกันว่าผลจะเป็นอย่างไรฮะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับอะไรก็ขึ้นได้ถ้าต้องมีสปอนเซอร์นะครับผมเข้าตรงนี้
อืม โอ้โหแม่ โอ้โหเมื่อกี้มาแล้วง้างมาแล้วแต่มัน
หยอดช่องให้ก่อนเป็นไงหยอดช่องให้ก่อน
ยังไม่เข้าไง คือถ้ามีสปอนเซอร์เข้านี่คือโอ้โหพูดชัดชัดถ้อยชัดคำเลยเออ
พูดชื่อเต็มได้เลยอ่ะเมื่อกี้ นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมถ้ามีผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์แล้ว
ชักผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับผม
เ
ก็ <laughs> วันนี้เข้ากันได้นะเข้ามาในช่องทางของ YouTube MiTH Community นะครับผม
ใช่ครับผมก็อย่างน้อยเนี่ยพอเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ทำให้เราหายใจหายคอโล่งระหว่างพากย์มันก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะได้พูดชื่อกันเต็มที่เลย
เออ
<chuckles> นะครับผม หรือแบบมีผลิตภัณฑ์อะไรเข้ามาแล้วทำให้คนดูเนี่ยอาจจะไปซื้อตามมานั่งกินมานั่งดูกันได้เนี่ยเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับคือถ้ามีอะไรที่เข้ามาแล้วแบบเอ้ยเราสบายใจที่จะนั่งกินนั่งชมเนี่ยก็อุ้ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม
เออ เออ นะครับมีรายได้กันทั่วหน้านะครับยอดขายเพิ่มขึ้นโอ้โฮดีเลยทีนี้
อืม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
<chuckles>
แต่เข้าก่อนนะตอนนี้ก่อนเราพูดขอเข้าก่อนแล้วกันนะ <laughs> นะครับ
แม่ ครับผม ขอให้เข้าก่อนนะครับตรงนี้ อะมารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับในราวต่อไปครับเพราะว่าเท่าที่ดูจากความพร้อมใกล้แล้วตอนนี้ใกล้ที่จะ
ใกล้พร้อม
ใกล้จะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ครับเสียงอะไรอะ
<laughs> เล่นไปเยอะหน่อยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมจะหยอดไปบ้างนะแต่ว่าเราดูกันบ้างครับตอนนี้ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมครับกับทางด้านของทองสุกนะครับผมแล้วก็ชีตโค้ดในราวที่2ราวนี้นะ
เออ ใช่แล้วครับผมอ่ะ มาเหมือนเดิมนะครับทางทองสุกจะเป็นชุดสีแดงนะแล้วก็ชีตโค้ดจะเป็นชุดสีเทานะครับส่วนทองสุกจะเป็นชื่อสีขาวแล้วก็ชีตโค้ดเป็นชื่อสีทองนั่นเองนะครับผมเผื่อใครดูมุมขวาบนอยู่นั่นเองอ่ะเปิดภาพมาแล้วตรงนี้ครับทองสุกเลือกที่จะดันขึ้นไปก่อนเพื่อนเลยครับแต่ว่าขึ้นมาเป็นคิวฟีดสีทองของชีตโค้ดแต่กันไปมาเนี่ยก็บอกว่าสวนกันอยู่พอสมควรเทกันไปกันมาอยู่ครับตัดภาพมาที่คูสตรงนี้ครับพยายามจะอุ้มศพกลับไปเพื่อกักให้ได้ครับแต่ตัดภาพมาโกดิฟพยายามจะเอาไม้ฟาดอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยโดนล้มลงไปครับแล้วเซปาดมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันอ้าวชีตโค้ดรอบนี้มาเหมือนกันเลยฮะ
อืม โอ้โห อืม จังหวะนี้เรียกว่าการเด้นมาเลยครับสวนมาได้เยอะเหมือนกันนะตอนนี้ท่านผู้ชมครับแต่ว่าแทงต่อมาเชนไล่หลังเจคอบไปได้เลยครับมามือสวนแบบนี้ของทางเชนครับต้องบอกว่าตอนนี้ทองสุกเขาจะได้เปรียบกว่าพอสมควรเหมือนกันเลยครับจังหวะที่ไล่กลับมาแล้วดูดิฮะเชนวิ่งมาวนต่อมุดไล่หลังไปแทงสั้นแทงยาวมีจังหวะวัดกับสกายฮาวดี้แต่คิวฟีดมาเป็นทองสุกรัวๆเลย
โอ้โหการเล่น อื ม เอาแล้วไงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับมีการโดนฟาดมาเหมือนกันครับแต่ต้องหลบออกมาก่อนครับแล้วยังเล็งรออยู่เพื่อที่จะวันป๊อกครับทางฝั่งของชีโค้ดเล็งมุมรอเหมือนก็จะฟาดเข้าด้วยแต่มันไม่หวันป๊อกอดีตแต่ว่าตรงนี้ลุกขึ้นมาเกือบโดนเหมือนกันครับต้องถอยออกมาก่อนครับสำหรับมือไม้ของทางชีโค้ดแล้วทางฝั่งของทองสุขครับอุ้มเพื่อนไปชุบแล้วเป็นที่เรียบร้อยตัดภาพมาที่สโตนดิฟตรงนี้เอาปืนยิงตัดล้มลงไปอ้าวโอ้โหสไลด์เข้าหน้าไม้พอดีครับโดนโซกูดฟาดไปอีกหนึ่งทีแล้วไฮไลท์
โอ้โห ไม่มีหน้าไม้ฮะมีแต่ปืนไม่มีหน้าไม้
เอาหมาย ถึงข้างหน้าของไม้ครับนะครับผม
อ๋อโอเคนะครับผม
ไฮไลท์ยิงปืนตัดมาแต่สุดท้ายก็โดนยิงปืนสวนมาเหมือนกันเลยครับผมสำหรับทางฝั่งของทองสุกในรอบนี้อะ
โอ้โห
อืม
ว่ากันต่อครับชีตโค้ดรอบนี้มาดีเลยครับสีขาวครับแต่ว่า ชื่อคือสีขาวแต่ว่าชื่อเขาเป็นสีทองนะต้องดูกันต่อแต่ว่าทองสุกจะทอนคืนเยอะด้วยเหมือนกันเลยครับมุมนี้เทคืนมาจอนอุ้มศพทองสุกคืนมาไล่ที่มาก่อนนะครับร็อกกี้ได้ทางด้านของเลิฟลี่ไปไฮไลท์ดิฟวิ่งวนอ้อมหลังจากปลาฉลามพยายามจะแงะตัวหลังอยู่แต่ยังหาใครไม่เจออยู่ดีมุมนี้เจอแล้วเลยครับคองโกเข้ามาแทงสั้นแทงยาววัดแทงยาวแต่เราแทงสั้นสวนกลับไปจังหวะปาดแต่มีคนบูทไล่หลังมายังไม่จบคู่ที่จะเรียกเพื่อนมาหาก่อนด้วย
โอ้โห แล้วนี่ครับ1-2 1-2 อย่างไรดีจะได้หรือไม่ พยายามจะปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา1-3 แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
โอ
ก็ล้มกัน้ไปก่อนครับตัดภาพมาตรงนี้ครับ ทางฝั่งของ THONGSUK เนี่ยเองก็สามารถอุ้มศพของชีโค้ดมากักได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนเห็นชีโค้ดก็อุ้มไปกักมาเหมือนกันเลยครับตัดภาพมาตรงนี้ครับ
โอ้โห
ทาง THONGSUK พยายามจะอุ้ม reset เพื่อนให้ได้อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็บอกเลยว่าทางชีโค้ดเองก็รีตัวเองกลับขึ้นมาเหมือนกัน แต่ถ้าดูกลางสนามเนี่ย THONGSUK เหมือนจะเยอะกว่านะในรอบนี้
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ต้องดูจังหวะสำคัญให้ดีด้วยครับตอนนี้เด็กเซนเข้ามาชุบเพื่อนด้านหลังบริเวณกำแพงอิฐยุทธยาตรงนี้ด้านหน้าใกล้ก่อนแต่ยังไม่เจออะไรเลยครับเข้ามาตรงนี้ขนมจะมาฉกศพเพื่อนแต่ว่ามีครีมมาขวางบอกว่าใครจะเอาเพื่อนไปไหนไม่ให้แต่ชุบเลยแล้วกันไม่ต้องเอาไปแล้วครับก็นอนชุบกันตรงนี้เลยแต่ครูซเข้ามาเก็บได้หนึ่งแล้วทีมไล่หลังต่อเข้ามาทีมศพอนิเมะแต่ว่าเขาเกิดแล้วแม่ครูซไม่ทันแล้วเกิดต่อชุบต่อด้วยพยายามจะ
เฮ้ย
reset กันอยู่ดีครับ
โอ้โห แล้วเซมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับคูดก็ปาดคอไปก่อนอีกหนึ่งคนครับ แล้วอุ้มศพไปกักเลยครับ ย้ายที่กักกันใหม่ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะชุบขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าเขาต้องตามมาเก็บต่อให้ได้อยู่ดีครับสำหรับทางฝั่งชีโค้ด KKK โดนลุมอยู่แบบนี้ก็ไม่น่ารอดแล้วครับ3คนครับเข้ามาตัดภาพมาที่ไทม์ตรงนี้โอ้โหโดนไม้เบี่ยงเข้ามาเกือบล้มเหมือนกัน เกือบโดนเหมือนกัน ต้องกระโดดหลบออกมาก่อนครับ แล้วไทม์เห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ยโดนอุ้มไป จะต้องวิ่งไปชุบ
ครับ
จะต้องวิ่งไปชุบให้ได้เลยครับผมแต่ขอวนก่อนขอวนที่ JD ชเวดากองตรงนี้ยังไงดีแล้วเซมาต่อหน้าต่อตาแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ก็โดนไม้ฟาดเข้าหัวไปก่อนอีกหนึ่งทีเลยครับ
โอ้โหแม่ยังทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็เป็น
โอ้
THONGSUK หรือเปล่าครับที่ตอนนี้เรียกว่าได้เปรียบมากกว่าเยอะแล้วนะสุดท้ายก็เรียบร้อยเลยครับ THONGSUK มาดีครับไปต่อเลยครับ 2-0 ติดต่อกันครับในรอบนี้
เอาแล้วเลยครับกลายเป็น match point ของ THONGSUK ไปก่อนเลยครับผมสำหรับในรอบนี้ฮะแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงครับว่าทางฝั่งของชีโค้ดเนี่ยตั้งเกมมาได้ดีมากขึ้นนะจากราวแรกฉะนั้นแล้วเนี่ยในราวที่3เนี่ยก็น่ารุ้นเหมือนกันว่าจะเก็บแต้มตีไข่แตกมาได้หรือไม่นะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากขึ้นนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ย THONGSUK ก็โดนยื้อมาพอสมควรแต่ก็ยังเก็บแต้มที่2ขึ้นมาได้ขึ้นมาเป็น2-0ครับเป็น match point เรียกได้ว่าสร้างความกดดันให้กับชีโค้ดอย่างมากเลยอย่าลืมนะครับว่านี่คือสายล่างแล้วนะครับทุกคู่ของการแข่งขันที่เราถ่ายทอดในวันนี้จะมี1ทีมที่ตกรอบในทุกครั้งนั่นเองนะฮะ
นะครับ ก็ต้องดูอะไรครับตอนนี้ THONGSUK ขึ้นแท่นไปก่อนแล้วครับเตรียมจะส่งชีตโค้ดกลับบ้านเลยครับตกรอบนะ วันนี้บอกเลยว่าแพ้ไม่ใช่ลงสายล่างนะครับเพราะอันนี้คือสายล่างแล้วนะแพ้แล้วกับตกรอบนะครับผม
ใช่แล้วครับอ่ะก็มาร่วมกันเชียร์ครับใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาได้ครับ TS พิมพ์เข้ามานะครับผมหรือจะเป็น CC ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าถ้ามันยากนักนะครับ THONGSUK กด1ชีโค้ดกด2เข้ามานะครับแม่นึกว่า SMS นะฮะสมัยฟรีทีวีโอ้โห
ลังภาคกด3นะครับผม
ครับผม หรือทีมงานกด 4ครับโอ้ย
เกณฑ์ภาคกด 4
แม่
<laughs> เดี๋ยวใช้ได้ตัวนี้นะครับ
นะครับผม กดเข้ามาได้ครับกดเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีโค้ดแจกไปอีกหนึ่งทีแล้วนะครับใครไวใครได้นั่นเองนะครับผมบอกเลยนะ ไวจริงๆนะคนที่รอดูกันอยู่อ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพวกคุณไวแล้วแต่บางคนนี่เขาปุ๊บปับเลยนะเนี่ยจะเห็นได้เลย
หมายถึงว่าโค้ดเหรอ
หมายถึงว่าครับผมโอ้โหแหมชงมาสวัยเลยยังคิดไม่ทันนะฮะเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยจะมีบางคนเนี่ยพิมพ์มาแล้วว่าเอ้ยได้อะไรบ้างกี่ EA อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมมีเต็มไปหมดฉะนั้นแล้วก็รอดูครับใครได้บ้างใครไม่ได้บ้างแต่ละโค้ชเนี่ยเหมือนจะจำกัดสิทธิ์อยู่ที่10คนเนาะ
ครับผม คือสิคนสำคัญนั่นแหละต้องดูว่าใครได้ก่อนใครไวกว่าก็ได้เร็วกว่านะครับท่านผู้ชมครับ
เอาละมา สำหรับสายล่างนี่ผมบอกเลยนะใครบอกว่า สายล่างเนี่ยคู่อาจจะไม่ได้น่าติดตามเท่าสายบนหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าสายล่างเนี่ยทุกการแข่งขันอย่างที่บอกกันไปจะมีทีมหนึ่งที่ตกรอบนะครับหรือว่ากลับบ้านแล้วก็ต้องเหนื่อยกว่าสายบนอีกด้วยเพราะว่าพอตกมาสายล่างเนี่ยมัน เรียกว่าคือมีความทั้งความกดดันและต้องแข่งมากกว่านะครับมันค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสายล่างเนี่ยเป็นสายหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมอ่ะ
ครับ
รอบนี้ทองสุกเนี่ยคว้าไปก่อน2-0นะครับมารอดูกันว่าจะตีไข่แตกได้หรือไม่จากชีโค้ดครับ
คือที่โค้ชตัวนี้ไม่มีต้องเสียอะไรครับใส่ได้ต้องใส่ครับเพราะว่าเป็น match point ของทางท้องสุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สำคัญเป็นอย่างมากจริงๆนะไม่มีอะไรที่ปล่อยก็ต้องใส่เต็มแล้วอะไรครับ อย่างที่บอกไปคือวันนี้กลับบ้านจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับคือถ้าอยากไปต่อครับสำหรับชีทโค้ดนะ ต่อจากนี้แพ้ไม่ได้สักราวเลยครับสำหรับในวันนี้ครับอ่ะฉะนั้นมารอดูกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเหมือนเดิมครับสีชุดสีเทากับชุดสีแดงครับตัดภาพมาที่เด็กน้อยเด็กน้อยตรงนี้เหมือนจะโดนปาดมาเรียบร้อยเลยทะลุท้องไปก่อนเลยครับโดนเก็บไปได้เลยครับโอ้โหแล้วตัดภาพมาอีกทีก็มีไม้ฟาดเข้ามาเหมือนกันครับจากทางฝั่งของทองสุแต่ตรงนี้ต้องอุ้มเพื่อนมาชุบก่อนเหมือนกันตัดภาพมาที่ไม้ทีเหมือนจะโดนปืนยิงล้มไปถือไม้มาแล้วพยายามจะไล่ฟาดพยายามจะบูทฟาดอยู่โอ้ยแต่โดนเพื่อนปาดหลังมาเหมือนกันสไลด์ออกมาก่อนครับแล้วบูทเข้ามาหนึ่งทีตีเข้ามาที่หัวแต่ว่ายังไม่ได้เลยครับผมเอาแล้วไงยังไงต่อไม้ทีเล็งรอแล้วเพื่อที่จะวันป๊อกแต่ไม่ทันได้วันป๊อกขอเหวี่ยงก่อนเหวี่ยงแทนแล้วกันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงโดนเพื่อนโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
แล้วเป็นมือปืนด้วยไงแล้วไปเหวี่ยงโดนเขาซะอย่างนั้นครับเด็กเซนไม่ตายแต่เพื่อนตายซะอย่างนั้นนะ
แม่เวียงขนาดนี้ตัวไหน้น้ำตาลตกแล้วนะท่านผู้ชมครับ
โอ โห
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไกลเหลือเกินแต่ว่าต้องดูที่ยูครับเขามาวิ่งวนไล่ที่กันในอีกหนึ่งรอบเหมือนกันจากนวลตรงกลางมาขวดไปได้มาคนละคิว2คิวแต่ว่าอุ้มศพเขาไปกักกันก่อนด้วยหนวดไล่ที่มาเอาจัมเปอร์โดนทางของลีเก็บไปแล้วนะครับชาริชมาไปได้ไนซ์มาแต่ว่ายังเทรดคืนมาก่อนได้มุมนี้มาวัดกันก่อน
โอ้ย
1-1 พยายามยึดเนินด้านบนเอาไว้แล้วตั้งหัวไม่ทันนะดิมาเป็นไม้ตีเลยครับเก็บลีไปได้
โอ้ย โอ้โหนี่ครับลีโดนหลังหัวซะเลยครับแบบตัดภาพตรงนี้ไฮไลท์พยายามจะเอาปืนยิงเปิดจะเอาปืนยิงต้องวิ่งหนีต้องหนีก่อนแต่ว่าปากฉลามมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับไม่ทันได้กระโดดหลบเลยครับแบบนี้โอ้โหก็โดนปาดไปก่อนเลยครับตัดภาพมาเหมือนกันที่สโตนเจอกับ M9 สโตนเจอกับ M9 M9 ยังไรดีพยายามจะปั๊มเพนหนีเลยครับผมแล้วลุกขึ้นมาเจอป่าแน่นอนปากฉลาม1-2 2-1 คนครับตรงนี้ที่ THONGSUK ลุมอยู่แล้วเจอ M9 พยายามจะปาดแต่สุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับอ้าวแต่ว่าก็แลกกันไปเหมือนกันเงี้ยแม่อะไรก็ไปปาดสโตนเพื่อตัวเอง
โอ้ท่านผู้ชมครับจังหวะนัวๆแบบนี้ทำได้สวยนะครับจังหวะของ
โอ้
THONGSUK ที่เข้ามานัวเราตอนนี้บอกเลยว่าผู้เล่นในเสียเปรียบกว่าเยอะแล้วด้วยกับทางด้านของชินโค้ชจังหวะในฟินดี้อุ้มศพเขามากักด้านหลังเอาวินได้ครูซไปโอ้โหมาดีเหลือเกินเลยครับ THONGSUK วันนี้
โอ้โหอันนี้ฮะตัดภาพมาตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูตรงกลางเราจะเห็นเลยว่า THONGSUK เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยครับผมตัดภาพมาชีตโค้ดครับยังเหลืออยู่ครับมีการพยายามจะลุมมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ก็ยังรอดไปได้อยู่ครับสำหรับทางชีตโค้ดครับแต่เลือดเองก็เหลือน้อยเหมือนกันอย่างไรดีพยายามจะสไลด์หนีแต่ว่าบอกเลยว่า THONGSUK ตรงนี้เนี่ยมันลืมไปหมดแล้วปาดคอหันไปหนึ่งทีเลยครับผมด้วย
โอ้ย
MJ ฮะ
จบหรือเปล่าวันนี้จบหรือเปล่าครับน่าจะเหลือไม่กี่คนแล้วท่านของชีตโค้ดครับโอ้โห
โอ้
THONGSUK วันนี้มาเข้มจริงๆครับแต่ว่าเชนได้ไปก่อนหนึ่งเหมือนกันตัดกลับมา3คิวติดต่อกันระปาดไหลหลังแทงสั้นแทงยาววิ่งวนมาเจสมิธได้เด็กน้อยไปวิ่งวนวิ่งวนต่อตรงกลางหายไปไหนไม่รู้จะ THONGSUK กลืนหมดเลยครับมีสีแดงทั้งนั้นสีแดงเป็นพืชเลยครับตอนนี้
โอ้โหแล้วดีครับฟอกกี้น่าจะเป็นเหลือไม่กี่คนเลยครับที่เหลืออยู่ครับจะเอาไม้เหวี่ยงฟาดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสุดท้ายไม่ได้เลยครับและจบเกมโดยทันทีครับเป็นทางฝั่ง THONGSUK ครับจบสกอร์ไปด้วย
โอ้
3-0 ในคู่นี้ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปครับ